เหลือเก้าเกมนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับอาร์เซนอลนะครับวันนี้ครับอยากชวนทุกคนมาคุยกันหน่อยว่าไอ้เก้าเกมเนี่ยเออมันสำคัญทุกเกมแหละนะครับเพราะว่าถ้าชนะทุกเกมไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วแชมป์แน่นอนนะครับแต่ว่าเมื่อดูรายละเอียดแล้วเนี่ยมันก็ต้องยอมรับตรงๆว่าแต่ละเกมเนี่ยมันก็คงมีความแตกต่างกันครับคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนคุยกันหน่อยว่าแหมคิดเห็นอย่างไรว่าไอ้เก้าเกมเนี่ยคิดว่าเกมไหนเนี่ยมันคือเกมที่เราแบบสำคัญที่สุดแล้วนะฮะหรือว่าเป็นเกมที่ที่จะบอกแล้วแหละว่าเราจะเป็นแชมป์หรือเปล่านะครับนะคลิปนี้คุยกันหน่อยครับ
สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด พบกันได้แล้ววันนี้ที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสาม Impact Challenger สอง เมืองทองธานี และที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ หรือว่า Gunners Talk นั่นเองนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ คลิปนี้ชวนคุยเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ อาร์เซนอลยังอยู่ในเส้นทางการไล่ล่าความสำเร็จอยู่นะครับ แล้วก็พรีเมียร์ลีกสำหรับอาร์เซนอลเหลือแค่ เก้า เกมเท่านั้นนะครับ สุดสัปดาห์นี้เจอกับลิเวอร์พูลครับ แล้วก็ไล่เลียงต่างๆนานาไปเลยนะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้อาร์เซนอลโปรแกรมโหดมากครับ มีเล่นทั้งหมด หก เกมด้วยกัน ไปแล้ว หนึ่ง เกมคือชนะลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวจะมีเจอลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้เจอเชลซีเจอเวสต์แฮมนะครับ เจออีกต่างๆนานาเลยนะครับ ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีรายละเอียดมีความซับซ้อนที่ไม่เหมือนกันครับ แล้วก็แต่ละเกมเนี่ยมีความหมายแน่นอน เพราะว่าอย่างที่อาร์เตต้าเคยพูดเอาไว้เมื่อก่อนหน้านี้ว่าทุกเกมต่อจากนี้มันคือเกมนัดชิงชนะเลิศแล้วครับ แต่ว่าฟุตบอลลีกครับมันไม่ได้จบแค่เกมเกมเดียวเท่านั้น มันต้องว่ากันเป็นมาราธอนครับ ต้องว่ากันแบบยาวๆนะครับ คลิปนี้อยากชวนคุยกันหน่อยว่าไอ้ไอ้สองเดือนจากเนี้ยไอ้เก้าเกมเนี้ยเกมไหนที่มันดูน่ากลัวที่สุดเกมไหนที่มันดูยากลำบากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะคุยกันครับ อยากชวนทุกคนกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับคลิปคลิปนี้ คิดว่าเกมไหนคือเกมที่ยากที่สุดสำหรับอาร์เซนอลใน เก้า เกมที่เหลือ เกมไหนที่คิดว่าเกมนัดชิงชนะเลิศที่มันคือตัดสินแชมป์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยครับเก้าเกมต่อจากนี้สำหรับอาร์เซนอลนะครับ ก็เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้จะไปเยือนแอนฟิลด์ครับ เจอกับหงแดงลิเวอร์พูลครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่หนักหนาสาหัสใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สัปดาห์ถัดไปครับ จะเจอกับเวสต์แฮมครับ ในการไปเยือนที่ บ้านของเวสต์แฮมนะครับที่ลอนดอนเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ แล้วก็จะ เล่นสัปดาห์ถัดไปต่อเลยนะครับ คือเจอกับเซาท์แฮมป์ตันอันนี้เราได้เล่นในบ้านนะครับ แล้วก็มาเล่นเกมกลางสัปดาห์ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมครับ แล้วสุดสัปดาห์สิ้นเดือนครับ เจอกับทางด้านเชลซีครับ เราเล่นในบ้านครับ เดือนพฤษภาคมมีเกมทั้งหมด สี่ เกมครับ เริ่มต้นด้วยการไปเยือนนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับสุดสัปดาห์ถัดมาเล่นในบ้านครับเจอกับไบรตันนะครับ แล้วก็สลับไปเยือนเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม แล้วเกมสุดท้าย ยี่สิบแปด พฤษภาคม เปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับวูฟแฮมตันนั่นเองครับ ถือว่าเป็น เก้า เกมที่แต่แต่ละเกมเนี่ยมันมีความหมายหมดเลย โดยเฉพาะเกมเจอซิตี้อันนี้ลุ้นแชมป์โดยตรงนะครับ แชมป์ชนแชมป์เลยนะครับ แล้วก็เกมเจอลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็อยากได้พื้นที่ไปลุยฟุตบอลยุโรปนะครับ เกมเจอเชลซี เชลซีเองก็อยากทำผลงานให้ดีเพราะว่าเพิ่งปลดโค้ชไปนะครับ ไม่รู้ว่าถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะมีโค้ชคนใหม่มาแล้วหรือยังนะครับ แล้วเจอทีมเล็กๆน้อยๆต่างๆนานาเนี่ยเออเออลืมนิวคาสเซิลอีกทีมหนึ่งนิวคาสเซิลก็ top four นะครับ แล้วเล่นในบ้านเขาปีที่แล้วเราก็แพ้เขาที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลครับ แล้วก็อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไบรตันฟอเรสต์วูฟนะครับ พวกนี้คือทีมลุ้นหนีตกชั้นหมดเลยเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น พวกนี้หนีตายเนี่ยมันจะมีพลังพิเศษโผล่ขึ้นมาแน่นอนครับ แต่ว่า สอง เกมที่ผมคิดว่าเป็น สอง เกมที่ยากที่สุดสำหรับเรานะครับ นั่นก็คือเกมสุดสัปดาห์นี้ครับ ที่แอนฟิลด์ครับอาร์เซนอลเจอกับ ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ถัดไปจากนั้นอีกหน่อยนึงไม่ใช่เวสต์แฮมนะครับ เกมที่เจอกับเอติฮัดสเตเดียมครับ เจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสองเกมนี้ผมว่าคือเกมที่ยากที่สุด และคือเกมที่จะตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกสำหรับอาร์เซนอลไกลๆเลยก็ว่าได้ครับสองเกมนี้เรามีแต้มต่ออยู่ประมาณ แปดแต้มห้าแต้มนะครับที่ผมบอกแปดแต้มห้าแต้มก็คือตอนนี้เราต่อเราเราเป็นต่อ แมนซิตี้อยู่แปดคะแนนเรานำแมนซิตี้อยู่แปดคะแนนนะครับแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดเชื่อแป้งไปเลยว่าแมนซิตี้จะชนะในเกมที่ตกค้างนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเหลือแค่ห้าคะแนนนะครับห้าคะแนนนี้เป็นห้าคะแนนเพียวๆนะครับที่เรานำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมเจอซิตี้เกมเจอลิเวอร์พูลถ้าเราเก็บได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนอย่างน้อยหนึ่งคะแนนเราจะได้ไปวัดจนถึงเกมสุดท้ายคือวัดประตูได้เสียเลยนะครับอย่างน้อยหนึ่งคะแนนนะเราจะได้วัดสุดท้ายจนถึงประตูได้เสียเลยนะครับแต่ถ้าหนึ่งคะแนนนั้นเราได้จากเอติฮัดสเตเดียม เป็นแชมป์ทันทีครับเป็นแชมป์ทันทีเลยครับเพราะว่าเงื่อนไขต่างๆนานามันจะเข้าล็อกหมดนะครับคือถ้าเราแพ้ลิเวอร์พูลแล้วไปเสมอแมนซิตี้ choice นี้จะดีที่สุดสำหรับอาร์เซนอลครับ choice นี้จะดีที่สุดสำหรับอาร์เซนอลนะครับคือถ้าถ้าวัดแค่สองเกมนี้นะเออแต่ถ้าสามถ้าสามแต้มทั้งสองเกมอันนี้ดีที่สุดเออผมพูดผิดถ้าถ้าสามคะแนนนั้นถ้าหกแต้มอ่ะสองเกมได้หกแต้มเนี่ยอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเลย happy ที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าอย่างน้อยที่สุดนะครับถ้าเลือกมีแต้มได้นะครับในสองเกมนี้นะครับถ้ามีแต้มที่เอติฮัดได้ มันจะมีในเรื่องของคะแนนก็ตามนะครับเพราะเจอกันเองชนกันเองเสมอก็เราก็ไม่ได้ได้ไม่เสียก็ระยะห่างเท่าเดิมนะครับถ้าวันถ้าถ้าเราพูดในกรณีที่เราเพลี่ยงพล้ำลิเวอร์พูลไปนะครับแล้วเราไปได้หนึ่งคะแนนเนี่ยเราจะยังนำอยู่นะครับแล้วถ้าเราชนะที่เหลือต่อจากนั้นแชมป์เลยนะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับอ่าแล้วทีนี้ถ้ามันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับเพราะว่าเกมที่เอติฮัดเนี่ยมันมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของจิตวิทยาครับ ถ้ามีคะแนนกับทีมที่มันลุ้นแชมป์กันโดยตรงนะครับ มันจะมันจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีมีความหมายว่ากูเนี่ยดีพอที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วเว้ยกูเจ๋งกว่ามึงแล้วเว้ยแมนซิตี้นะครับกูสามารถมาคว้าคะแนนที่บ้านมึงได้เว้ยนะครับเพราะว่าสถิติก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหขี่กันเป็นสิบปีอย่างนี้เลยนะครับซิตี้ชนะแบบแล้วชนะรวดชนะรัวๆเกมลีกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไปกลับเลยนะครับเรียกว่าหาคะแนนไม่เจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วโดยเฉพาะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยอาร์เซนอลเละเทะเลยครับนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าปีนี้มันต่างออกไปนะครับในเรื่องของขุมกำลังในเรื่องของวิธีคิดในเรื่องของสภาพจิตใจเด็กๆเนี่ยผมคิดว่ามาดีกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็ลืมบอกไปอีกอันนึงครับ เกมที่ก่อนหน้านี้ที่เราเจอกันนะครับที่บอกว่ามีผลทางจิตวิทยาครับ อาร์เซนอลเล่นเกม เอฟ เอ ครับกับแมนซิตี้ที่ เดือนมกราคมนะครับแล้วแพ้ไปครับแล้วแพ้ไปในวันนั้น คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับหลังจากนั้นแพ้สี่เออไม่ชนะสี่เกมติดเลยนะครับพอแพ้ซิตี้ปั๊บก็คือสี่เกมหลังจากนั้นเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับมาชนะอีกทีหนึ่งคือมาชนะแอสตันวิลล่าแบบหืดจับด้วยมาพลิกชนะ สี่สอง นะครับที่จอร์จินโญ่ยิงแล้วไปชนคานแล้วก็ไปเด้งตัวผู้รักษาประตูเข้าครับคือเป็นแบบนั้นเลยนะครับกว่าจะ กว่าจะตั้งลำกว่าจะกลับมามีสมาธิกว่าจะมามุ่งมั่นได้นะครับแต่หลังจากนั้นคือชนะรัวๆเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเกมที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยมันสำคัญมากๆถ้ามีคะแนนจิตวิทยาหรือว่าสภาพจิตใจเด็กๆเนี่ย น่าจะกลับมาเลยนะครับแล้วก็จะจะมุ่งเป้าไปสู่การเป็นแชมป์ได้เลยนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าคว้าสามคะแนนที่ แอนฟิลด์ได้ถ้ามีคะแนนที่แอนฟิลด์หนึ่งคะแนนแล้วไปเพลี่ยงพล้ำที่ที่เอติฮัดเนี่ยอันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะคือถ้ามีคะแนนที่แอนฟิลด์นะครับอย่างน้อยหนึ่งคะแนนแล้วไปแพ้ที่เอติฮัดเนี่ยอันเนี้ยแต้มมันจะเท่ากัน แล้วมันจะไปวัดประตูได้เสียซึ่งตอนนี้ซิตี้ดีกว่านิดๆนะครับอันเนี้ยจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าได้ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายแน่นอนนะครับแต่ว่าจะลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับซึ่งผมไม่ค่อยอยากให้เกิด choice นี้นะครับหรือถ้าเราชนะที่แอนฟิลด์แล้วก็ไปเพลี่ยงพล้ำที่เอติฮัดเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปลุ้นสภาพจิตใจว่าเด็กๆเนี่ยมันจะไหวเปล่านะครับมันจะมันจะเป๋ไปเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าชนะที่แอนฟิลด์แล้วไปแพ้ที่เอติฮัดเนี่ยคะแนนเราจะยังนำอยู่นะครับคะแนนเราจะยังนำอยู่แต่ว่าสภาพจิตใจอาจจะ ไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพอเจอซิตี้กลางสัปดาห์เสร็จปั๊บสุดสัปดาห์ไปเจอเชลซีต่อเชลซีที่ถึงตรงนั้นอาจจะเปลี่ยนโค้ชมีโค้ชคนใหม่แล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ง่ายแน่นอนในการเจอเชลซีสุดสัปดาห์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าเกมที่เอติฮัดจึงเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศจึงเป็นเกมที่เราจะรู้กันว่าใครที่จะดีพอที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณแกรนคอนดอมด้วยนะครับนะเว็บไซต์ที่หาซื้อพวกอุปกรณ์ถุงยางอนามงอนามัยนะครับเจลหล่อลื่นต่างๆมีครบหมดเลยนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นราคาดีมากนะครับและที่สำคัญครับตอนที่เขาส่งไปที่บ้านคุณเนี่ยเขาไม่มีมานั่งประเจิดประเจ้อนะนะบางทีผมซื้อพวกอุปกรณ์แบบนี้มันต้องมันอาจจะเขินๆนิดนึงนะครับเขาก็จะ packaging อย่างดีนะครับไม่ได้เขียนว่าข้างในเป็นถุงยางจ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะครับก็จะ แพ็คอย่างดีนะครับแล้วว่าดูภายนอกเนี่ยก็เป็นพัสดุทั่วไปเลยนะครับนะก็ใครที่อยากจะซื้อถุงยางคุณภาพนะฮะแล้วก็แบรนด์แบบชัวร์ๆนะครับไม่มีไม่มีแบบไม่ตรงปกนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแกรนคอนดอมนั่นเองนะครับเข้าไปดูที่เว็บไซต์เขาได้นะครับมีทั้งเว็บไซต์มีทั้ง Facebook แล้วก็มีทั้ง ไลน์ แอดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแกรนคอนดอมครับและนี่คือสิ่งที่ผมคิดวิเคราะห์แยกแยะนะฮะ <laughs> นะไม่รู้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับคิดว่าเกมไหนมันคือเกมที่ยากที่สุดเกมไหนคือเกมที่หินที่สุดผมบอกเลยผมยกมือเลยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยมีทัศนคติว่าเฮ้ยเกมที่เอติฮัดยอมไปเถอะปล่อยไปเลยเพราะว่าโอ้โหสถิติแม่งอย่างนี้แล้วซิตี้แม่งโหดจะตายห่าอย่าไป อย่าไปหือไปอือเลยมอบตัวไปดีกว่าแล้วเราก็ไปว่าเกมอื่นไปมุ่งสมาธิเกมอื่นครับแต่ว่าล่าสุดมีโอกาสได้เจอพี่สเตฟานมุมมุมคิดเรื่องเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยอันนี้ผมลืมคิดไปนะครับว่ามันสำคัญจริงๆมันสำคัญกว่าผลการแข่งขันเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าถ้าสภาพจิตใจเราไม่เป๋เนี่ยคือ มันจะช่วยทำให้ผลการแข่งขันมันดีได้ในเกมอื่นๆนะนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเด็กชุดนี้เนี่ยนักเตะอาร์เซนอลชุดนี้เนี่ยมันเป็นเด็กซะเป็นส่วนใหญ่ครับมันเป็นนักเตะที่ยังไม่เคยไล่ล่าแชมป์ยังไม่เคยเจอกับความกดดันมหาศาลแบบนี้นะครับซึ่งที่มันทำได้ทุกวันนี้มันยอดเยี่ยมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดถึงสภาพจิตใจเด็กๆมากขึ้นก็เลยคิดว่าอยากให้เกมที่เอติฮัดเนี่ยมีคะแนนครับซึ่งถ้ามี ฉลองแชมป์ได้เลยครับนะฮะอ่ะคิดเห็นอย่างไรก็ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในเรื่องราวของฟุตบอลนะครับและรวมไปถึงใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลก็ติดตามช่องนี้กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าครับสวัสดีครับ